ลูกค้าบางท่านนะครับใช้รถรุ่นนี้ F10 มาตั้งแต่ป้ายแดงขายทิ้งไม่ลง ราคาตอนนี้ตีไปอยู่ประมาณ 5-7 แสน ตีเข้าเต็นท์เนี่ยคุณรับได้ไหมแต่ถ้าคุณไม่ขาย แปลงโฉมมาเป็น G30 ตัวรุ่นใหม่ การแปลงเปลี่ยนโฉมทำไมต้องเฮียรีวิวและศูนย์บริการ Banking เท่านั้น ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า รถที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยแปลงโฉมมาจากอะไร ถ้าดูจากโฉมหน้าตอนนี้นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือโฉม G30 นั่นเองพอมาพูดถึงในเรื่องของมิติราคาตัวที่แปลงมาเนี่ยนะครับมาจากตัว BMW F10 ซึ่ง BMW F10 นะครับราคาตลาดเนี่ยตลาดมือสองนะครับขายกันอยู่หน้าเต็นท์อยู่ประมาณ 700,000 ราคากลมๆประมาณนี้นะครับผมเอาราคากลมๆนะไม่ดราม่าผิดถูกนะครับมันอยู่ประมาณนี้แหละลูกค้าบางท่านนะครับใช้รถรุ่นนี้ F10 มาตั้งแต่ ป้ายแดง นะครับมาตั้งแต่มือหนึ่ง ซื้อมาตั้งแต่กี่ล้านนะ ขายทิ้งไม่ลง นะครับขายทิ้งลงไหมครับราคาตอนนี้ตีไปอยู่ประมาณ 5-7 แสน ตีเข้าเต็นท์เนี่ยคุณรับได้ไหมบางท่านรับไม่ได้แต่บางท่านอยากจะแปลงและเปลี่ยนโฉมเพราะเนื่องจากรถคันนี้ให้อะไรกับคุณเพราะยังคงถูกชะตาถูกราศีกับรถคันเดิมที่เราขับอยู่ เพียงแต่วันนี้อยากจะเปลี่ยนโฉมภายนอกปรับรูปทรงรูปลักษณ์ ให้เป็นโฉมใหม่เท่านั้นเองครับ บางท่านไม่ขายแล้วครับเพราะว่าขับมาตั้งแต่มือหนึ่งถูกไหมครับแต่ผมแค่อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าคุณขาย ก็ราคาประมาณเนี้ยแต่ถ้าคุณไม่ขาย แปลงโฉมมาเป็น G30 ตัวรุ่นใหม่เนี่ยคุณได้โฉมแบบเนี้ยนะครับเห็นไหม มันมีคุณค่าทางจิตใจท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับคันนี้เนี่ยแปลงโฉมจาก F10 เป็น LCI ไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวโฉม G30 แล้วคราวนี้รายละเอียดงานเมื่อสักครู่นี้ผมบอกเนี่ยก็คือในเรื่องของ Fitting นั่นเองเหตุผลที่จะต้องใช้ชุดของเฮียรีวิวที่นำเข้ามาและที่ศูนย์บริการ Banking เท่านั้นเพราะเรื่องของ fitting ครับท่านผู้ชมดูนะครับ รายละเอียดผมขอตั้งแต่เรื่องไฟเลยนะครับเนี่ยครับ ชุดไฟชุดกันชนนะครับกันชนกับตัวแก้มข้างนะครับเห็นไหมครับ ฝากระโปรง ท่านผู้ชม แล้วก็ตัวแก้มข้างกับตัวเนี่ยครับ คุณดูนะครับตามสันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เห็นเงามาตามสันแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตามสันไฟนะครับเส้นสายตาแบบเนี้ยมันจะขึ้นมานะครับความชิด อันนี้รายละเอียดเราให้เห็นกันชัดๆนะครับกระจังหน้าอย่างเงี้ยคุณดูนะครับ แนบชิดสนิทแน่นนะครับนี่ กันชนหน้า นี่ครับแล้วก็ชุดประกอบด้านล่างครบเซตแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหน้าและแก้มข้าง เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่ครับไฟท้ายเป็นแบบสไตล์แบบ 3D นะมีความนูนออกมาเป็นรุ่นใหม่สไตล์ G30 แต่ด้านท้ายคันนี้เนี่ยไม่ต้องผ่ากระโปรงท้ายนะครับแต่ใช้เป็นโคมสไตล์ G30 แล้วก็พร้อมด้วยชุดกันชน diffuser ปลายท่อคู่ เซ็ตหน้าท้ายทั้งหมดเนี่ยเป็นเซ็ตทรง M5 นะครับโอ้โห มันช่างดุดันสวยงามเหลือเกินนะครับในชุด M5 อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแอบให้ดูนิดนึงนะครับ fitting ด้านหลังนี่ครับ คุณดูนะฮะความสันมันมาอย่างเงี้ยความสันน่ะเห็นไหมมันต่อเนื่องกันและความชิดนี่คุณดู นี่ครับ อันนี้สันจากตัวนี้นะเห็นไหมเส้นสายตาขึ้นมาจอกต่อนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหายไป เห็นไหมแล้วดู fitting ไฟครับ ไฟท้ายนะครับ เป๊ะนะครับทุกจุดตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่ารายละเอียดที่ต้องใส่ใจให้กับรถลูกค้าทุกๆคันว่าเหตุผลอะไรการแปลงเปลี่ยนโฉม จาก BM F10 มาเป็น G30 จะต้องที่เฮียรีวิวศูนย์บริการ Banking เท่านั้น เอาละครับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังใช้รุ่นนี้อยู่นะครับและไม่คิดจะขายทิ้งตรงตามคอนเซปต์ที่ผมพูดอยากจะแปลงเปลี่ยนโฉมให้ดูดี ให้หรูหราให้เป็นรถรุ่นใหม่เพราะยังอยากใช้คันนี้อยู่ตามผมมาครับ ตามมาครับ มาเปลี่ยนเถอะครับให้เป็นตัวรุ่นใหม่ G30 ผมจะเนรมิตโฉมของรถลูกค้าทุกท่านให้เป็นแบบนี้นะครับและใส่ใจรายละเอียดงานทุกๆคันผมสัญญาครับ